เด็กๆคะช่วงแรกนี้คุณครูขอทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราแรกที่จะพูดถึงก็คือมาตรากอกานะคะเด็กๆรู้แล้วล่ะทุกคนรู้แล้วว่ามาตรากอกาเนี่ยจะประกอบไปด้วย อะไรบ้างคะ มาตรากอกาคือคำที่มีตัวพยัญชนะต้นผสมสระวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ แต่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะเด็กๆคุ้นชินอยู่แล้วแหละกับมาตรากอกานะคะต่อไปก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกด ตัวเดียวนะคะ มาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวก็ได้แก่มาตรากงมาตรากมมาตราเกยและมาตราเกลนะคะซึ่งมาตราเหล่านี้มีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ เห็นไหมคะมาตรากงก็จะมีงองูเป็นตัวสะกด มาตรากมก็จะมีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราเกยก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดแล้วก็มาตราเกลนะคะก็จะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดซึ่งสี่มาตราเนี้ยจะมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ไปดูในส่วนที่เป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะก็จะมีมาตรากก มาตรากด มาตรากกแล้วก็มาตรากลนั่นเองนะคะเราก็จะมาดูกันว่ามาตราเหล่านี้มีตัวอะไรบ้างที่เป็น ตัวสะกดในแต่ละมาตรานะคะ เรามาดูกันค่ะมาตรากกนะคะก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายคอคนคอระฆังนะคะ ส่วนมาตรา กด ก็จะมีจอจานดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงดอชดาตอปตักทอมโททอผู้เท่าชอช้างซอโซ่สอสลาสอฤาษีสอเสือนะคะ ส่วนมาตรากบก็จะมีบอใบไม้ปอปลาพอพาน พอสำเภาและฟอฟันนะคะมาตราสุดท้ายนะคะคือมาตรากลก็จะมีนอหนู ยอขอโทษค่ะ นอหนูนอเนนยอหญิงรอเรือลอลิงและลอจุฬานะคะสี่มาตรานี้ก็จะเป็นมาตราที่มีตัวสะกดหลายมาตรานั่นเองขอโทษค่ะมีตัวสะกดหลายตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆคะต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆฝึกอ่านคำและสังเกตตัวสะกดนะคะที่มีอยู่ในคำแต่ละคำนะคะเด็กๆเปิดไมค์แล้วก็อ่านคำที่คุณครูจะโชว์ให้นะคะ พร้อมกัน ให้เวลาเปิดไมค์ค่ะ ไปคำแรกอ่านว่าอะไรคะ
สารบั
สารบัญ
น
สารบัญ
เยี่ยมมากค่ะคำต่อไป
สัญญา
ญาณ
สัญญาณถูกต้องค่ะ
อาหาร
อาหาร
เยี่ยมมากค่ะอาหาร
กาล
กาลเวลา
เยี่ยมมากค่ะ
ผลใหญ่
ผลใหญ่
ผลใหญ่ค่ะถูกต้อง
ใจ
ใจทามิ
ใจทมิน
เยี่ยมมาก
ทมิตรรอจุฬาใช่ไหม
นะคะเด็กๆเห็นไหมคะรอจุฬารอจุฬาอยู่ในมาตราอะไร
ใจ มาตรา
แม่
มาตรา
โกด
แม่กล
มาตราแม่กลมิฉะนั้นคำที่มีรอจุฬาสะกดเราจะต้องออกเสียงเหมือน คะ
ลอ นั่นหนู
ใจทมิน
ใจทามิน
ทะมินรอจุฬาออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด โอ เคนะคะ
ประมุข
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 นี่เป็น
ประมุข
มาตรา
ประมุข
มาตราอะไรเอ่ยขอไข่
กบ
แม่โก
เยี่ยมมากค่ะมาตรากกนะคะใช้คำว่า
สุขใจ
สุขใจ
มากต่อไป
ไร้โร
ไร้โรค
โล
ไร้โรคนะคะรอเรือเด็กๆอย่าลืมรอเรือนะคะจะต้องออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนป.4 แล้วนะจ๊ะไม่ใช่ป.1 ป.2 ที่จะรอเรือยังออกเสียงไม่ได้คำนี้อ่านว่าไร้โรคนั่นเองนะคะต่อไป สไลด์ตรงนี้ไป ต่อไป
โช
โชคดี
ค
ดี
ดีต่อไป
ก้อนเม
ก้อนเม
ฆ
ฆ
เห็นไหมคะตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะคำว่าเมฆ
คอละ
คอละ
ละคา
คอละคัง
คำนี้เด็กๆจะเจอตั้งแต่อยู่ป.1 แต่ว่าคำนี้คำว่าเมฆเนี่ยจะมีคนอ่านแล้วก็เขียนผิดบ่อยมากนะคะคุณครูก็เลยยกคำนี้มาให้เด็กได้เจอบ่อยๆได้คุ้นชินคุ้นตากันนะคะจะได้เขียนได้อ่านได้นะคะ ต่อไปค่ะ
เลขสอง
เลข2นะคะต่อไปเด็กๆอย่าอ่านเสียงยานค่ะลูก
ประเภท
เพศ
ประเภท
ประเภทมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
คอละ
ทหา
ทหาร
ทอทหารทอทหารออกเสียงเหมือนตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ดอเด็
กอไก่
ดอเด็
ดอเด็ก
ดอเด็กนะคะซึ่งถ้าออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กก็แสดงว่าคำว่าประเภทคำว่าเพศเนี้ยอยู่ในมาตราอะไรคะ
แม่กดมาตรากด
แม่กด
แม่กด
โอเคเยี่ยมมากค่ะอยู่ในมาตรากฎนั่นเองนะคะต่อไป
เกษตรกร
เกษตรกร
ตะกร
อ่านว่าอะไรนะ
เกษตร
เกษตรกร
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 ตรกรต่อนะคะเกษตรกร ต่อไป
ก๊าซพิษ
ก๊าซ
ก๊าซพิษ
พิษ
ก๊าซพิษนะคะทั้งตัวซอโซ่และสอ อะไรคะสอฤาษีออกเสียงเหมือนตัวอะไรเป็นตัวสะกดลูก
ดอเด็กดอเด็ก
ดอเด็กครับ
ออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดแสดงว่าอยู่ในมาตรา
แม่กด
แม่กด
แม่กดนั่นเอง
แม่กด
แม่กดนะลูกนะต่อไป อ่านว่าอะไร
ปริศนา
ปริศนา
สนา
ต้องอ่านว่าปริศนานะคะ
ปริศนา
สอศาลาก็อยู่ในมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะ ต่อไปอ่านว่า
พยาครุ
พยาครุฑ
ยาคู
พยาครุฑ
พยา
พยาครุฑนะคะอย่าลืมเสียงรอเรือควบเข้าไปนะคะเด็กๆพยาครุฑนะคะ ต่อไป
ดุจจะดาว
ดุจจะดาว
ดุจดาว
ดุจดา
ดุจดาว
ดุจดาว
ดุดดาวลูกดุดดาว นะคะต่อไป
พิเศษ
พิเศษ
เยี่ยมมากพิเศษ ต่อไป
เพศไทย
เพศไทย
เยี่ยมค่ะ
เพศไทย
มัธยัสถ์
มัธยัสถ์
มัธยัสถ์เยี่ยมมากค่ะ
สวัส
สวัสดี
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 สยามรัฐ
สยามรัฐ
สยาม
รัฐ
สยามรัฐ
สยามรัฐนะคะ ต่อไป
รัชการ
ราชการ
ราชการเราเพิ่งผ่านมาตอนอยู่ป.3 นะคะ
ปรากฏ
ปรากฏ
โกด
นะคะก็ยังเป็นคำพื้นฐานอยู่นะ
ยศศักดิ์
ยศศักดิ์
โยส
เยี่ยมมากค่ะยศศักดิ์นะคะยศ
โยสะ
ค่ะ ต่อไป
ยศยะ
ปา
ปา
โร
ปา
ปารบ
ปาโล
รบ ปรารภนะคะ
ปร
นี่เด็กๆสังเกตนะคะตัวสะกดเริ่มจะเปลี่ยนไปอยู่มาตราอื่นแล้ว ตัวนี้พอสำเภาเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราอะไรคะทีนี้ พอพอพอ
กบ
เยี่ยมอยู่ในมาตรากบค่ะไม่ว่าจะเป็นพอพานพอสำเภานะคะอยู่ในมาตรากบนะ ต่อไปอ่านว่าอะไรเอ่ย
นะ ล
นะ
ด
น
นบ
ฤ
นะ
ด
ดล
นบโด
ถูก
ได้นพดลนพดล
นพดล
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 นภาดล
คำนี้ต้องอ่านว่านพดลนะคะอยู่ในมาตรกบนะคะอ่านว่านพดลนะคะ
รูปภาพ
โลภา
นี่คำ
รูปภาพ
เจอตั้งแต่ป.1 ทุกคนต้องอ่านได้เขียนถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไป
กราฟแท่ง
กราฟแท
แค่
น
กราฟแท่งนะคะคำนี้เพิ่มมาในป.4 นะคะ
สรรพคุณ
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 มีอยู่ในคำศัพท์ของบทที่3ใช่ไหมคะสรรพคุณ
บุญบาป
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 เยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆรู้ไหมคุณครูเอาคำเหล่านี้มาจากไหน คุ้นไหม
ออกมาจาก Google
คุ้นไหม ไม่คุ้นเลยเหรอ คุณครูก็เอามาจากในหนังสือ บทที่3ของเรานี่แหละส่วนท้ายไงในส่วนที่เป็นเนื้อหาของหลักภาษาไงคะ แสดงว่ายังไม่ได้เปิดหนังสือเลยใช่หรือเปล่าเอ่ย นะคะเด็กๆคะคุณครูเอามาจากหนังสือเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะถ้าเด็กๆเปิดหนังสืออ่านเด็กๆจะเจอว่าคำเหล่านี้มันอยู่ในหน้าไหนในหนังสือของเด็กๆนะคะ ซึ่งเป็นคำที่เด็กๆจะต้องอ่านและก็เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะและที่สำคัญเด็กๆจะต้องสามารถแยกคำเหล่านี้ ตามมาตราตัวสะกดต่างๆได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะเนื้อหาของป.อะไรแล้วเนี่ยป.4 แล้วนะคะจะมีคำเหล่านี้ ซึ่งบางคำก็เพิ่มเติมมาจากป.3 ป.1 ป.2 ใช่ไหมคะนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้การฝึกแยกมาตราตัวสะกด เพราะวันนี้ภาระงานของเด็กๆคืออะไรตามใบงานที่ครูให้ไปภาระงานของเด็กๆวันนี้เด็กๆก็จะต้อง ทำอะไรคะ แยกมาตราตัวสะกดใช่ไหมคะ เป็นใบงานง่ายๆเอง คุณครูจะให้เด็กๆทำเฉพาะตัวที่ มาตราที่มีตัวสะกดหลายตัวแค่นั้นเองนะคะ